การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์
และขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ของระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ด้วยนะครับเพื่อเป็นเครื่องหมายยืนยันว่าลูกๆของท่านเป็นเด็กดี มีความรู้และมีความประพฤติที่ดี เรียนเชิญคุณแม่และนักเรียนนะครับเรียนเชิญคุณแม่ทุกท่านนะครับได้พักผ่อน
เครือข่ายผู้ปกครองนะครับ เราก็คงจะได้รับหลากหลายเรื่องราวที่จะได้รับในวันนี้ครับเพื่อ
พบปะผู้ปกครองนะครับ ก็จะถือไมค์ตัวเดียว แล้วก็พูดคุยกับผู้ปกครอง แต่ในวันนี้ เพื่อให้คุ้มกับเวลา ที่ท่านเสียสละหากว่ามีความสุขก็จะ พอใจ อย่างที่ดี เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้กับผมให้ขออนุญาตนำนักเรียนให้กับผู้ปกครอง ตัว G Goal Achievement เห็นไหมครับ G Goal Achievement Goal Achievement คืออะไรตัวแทนจังหวัดเป็นตัวแทนโดยเฉพาะปี 70 นะครับขอประชาสัมพันธ์นะครับว่า จังหวัดสุรินทร์ของเราจะเป็นเจ้าภาพ network ก็คือสร้างเครือข่ายความร่วมมือเจริญพรอบจก็สนับสนุนหลายโครงการ เห็นไหมมือภาคีเครือข่าย สร้างเครือข่ายความร่วมมือ จาก ถ้าไม่มีท่านการพัฒนาต่างๆคุณภาพการศึกษาอนาคตของลูกหลานนะครับก็คงไม่ได้ดีขนาดนี้ผมกราบขอบพระคุณนะครับผมอยู่นี่2 ปีนะครับเหมือนกับ2 วัน2 เดือนมันมีความสุขมาก มันมีความภาคภูมิใจ ที่ทุกท่านให้เกียรติกับทางโรงเรียนโดยเฉพาะครูของผม เห็น อนาคตเห็นความสำคัญของโรงเรียนเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับผมพยายามมาเรียนแต่เช้า ผมพยายามที่จะให้ลูกๆนักเรียนมีความสุขจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการส่งเสริมเขาในวันนี้ต้องกราบขอบคุณหากว่า มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามนะครับที่ อาจจะขาดตกบกพร่องในเรื่องการต้อนรับเรื่องการดูแลการสื่อสารนะครับกับผมกราบขออภัยคุณพ่อคุณแม่แต่ด้วยความจริงใจก็คือความหวังดีปรารถนาดีที่จะให้ลูกของคุณพ่อคุณแม่มีความสุขแล้วก็มีอนาคตวันนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่นะครับมีความสุขในวันนี้มีความสุขตลอดไปล้วงกระเป๋าขอให้มีสตางค์ข้าวปลาอาหารนะครับข้าว ขอให้กิโลละ50 บาทให้กิโลละ100ใครที่มีคนละครึ่งก็รีบใช้ก็จะทำไปนะครับขอให้มีความสุขตลอดไป ขอขอบคุณสวัสดีครับ
เสร็จแล้วในกิจกรรมในวันนี้นะคะ
ค่ายสเต็มที่เพื่อ ขอไข่ 5 แห่งประเทศไทย ระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนา
เวลา 11 นาฬิกา
การเตรียมความพร้อมสู่รั้วมหาวิทยาลัย โครงการห้อง และส่งเสริมนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการ รวมทั้งให้ความรู้ในการจัดทำ
ได้เลยใช่ไหม